สวัสดีจ้าพี่น้องเบิ่งขนมดังเผิงขนมดังเผิง ขนมงานวัด ไส้เผือก ใส่เผือก ไม่ใส่ข้าวโพดอืม ซื้อ เมนูจ้ะเสนอเมนูมัน เดี๋ยว กินขนมจะข้าวกันจ้ะเดี๋ยวเสนอเมนู กุ้งแช่น้ำปลาเมืองบักนาว พี่น้องเอ้ยเมืองบักนาว อืมเดี๋ยวเปิดแสงก่อนมันเป็นมืดอืม เอา อืม หน่วยละห้าบาท <laughs> หน่วยละห้าบาทพี่น้อง นี่เมนูขนมจ้ะขนมบัดนี้นี่ถุงขนม วันเด็ก แจก บักกะบวยขนของ พร้อมแจกไอ้ วันเด็กจ้ะเตรียมของไว้แจกวันเด็กมื้ออื่น วันมาอย่างเอ้าเลยวันเด็กมาแล้วคือแจกไอ้ ของ บ่แม่นเด้อพี่น้องแจกไอ้ แจกไอ้เขาย้อนโอ้ยว่าสิโอ้ยบ่เนาะเขาย้อนหลายหลังอาจารย์ย้อนหลัง บ่มีเวลากัน เขาก็เลยมาจัดย้อนหลังจ้ะย้อนหลังวันเด็กให้เด็กน้อยเพราะว่าในหมู่บ้านจะจัดวันเด็กทุกปีจ้ะเพื่อจะจัด ก็จะมีการเอ่อจับฉลากในหมู่บ้านเนาะนี่จ้ะ ขนมเขาเลยไปร่วมร่วมกันจ้ะ ทำโรงทานโรงทาน แจกขนมเด็กน้อยจ้ะ มื้ออื่น แจก ก็เลยทำไอ้หาซื้อของไปแจกขนมห่อละห้าบาทเด็กน้อยบ่เอาเนาะเอาขนมแบบนี้มันก็บ่คาวเบิดเกลี้ยงเลยนะบ่คาวเบิดเกลี้ยง แจกคราวเดียวก็หมด แต่ว่ามื้อนี้ก็เฮ็ด มะระมะระ จะทำกุ้งแช่น้ำปลา คิดจั่งใดบุเขาอยากกินกุ้งแช่น้ำปลา เดี๋ยวเจอคลิปหน้าจ้ะเดี๋ยวพาพาเฮ็ด กุ้งแช่น้ำปลาจ้ะ พริกขี้หนู ผักชี ของให้เพียมพร้อมแล้ว เจอคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง